นิทานวันนี้ผมให้ชื่อเรื่องว่า นิทานของคนลืมเกิด ไม้ลืมต้น คนลืมตัว วัวลืมตีน ปักสินลืมไพร เป็นเช่นไรนั้นลองฟังนิทานเรื่องนี้ดูนะครับ มีเรื่องเล่าว่า เด็กบ้านนอกลูกชาวนาคนหนึ่ง ผมจะเรียงเป็นร้อยกลองจะฟังคล่องดีกว่า พ่อแม่กำเนิดให้มันเกิดมา ท่านเป็นลูกชาวนาสู้ทนตรากตรำประกอบอาชีพพลิกแผ่นดินทำมาหากินแต่เช้ายันค่ำหน้าร้อนแม่ก็ทนหน้าฝนพ่อก็ทำสุดแสนระกำทั้งใจและกาย นึกถึงลูกที่สุดแสนรักกลัวเจ้าจะยากเมื่อยามโตใหญ่ หวังให้ลูกนั้นพ้นนาพ้นไร่จึงส่งเจ้าไปเรียนวิทยา แสวงหาความรู้เอาไว้เป็นหลัก เงินทองน้อยมากพ่อแม่ไม่ว่า ขอแต่ให้ลูกพ้นงานไร่นาสองคนยายตา แทบจะตัวตาย กว่าจะปลูกฝังให้ลูกได้นั่งเก้าอี้แต่พอเขาได้ดีสิมันน่าใจหาย เพราะเขาลืมสองคนตายาย คือเขาคิดอับอายชาวสังคม ว่ามีพ่อแม่เป็นคนบ้านนอกเกรงชาวบางกอกจะขี่จะข่ม จึงปกปิดด้วยจิตโสมมพ่อแม่ทานสมตามมาเยี่ยมเยียน เรื่องตอนนี้ว่าวันหนึ่ง หญิงชายชราชาวบ้านนาคิดถึงลูกชาย ซึ่งส่งแต่ข่าวจากกรุงเทพ ออกไปให้แกชื่นอกชื่นใจเสมอว่าเป็นคนมีเกียรติ กว้างขวางหรูหราในสังคม ผู้คนนับหน้าถือตามาก แต่ลูกก็ไม่เคยออกไปเยี่ยมพ่อแม่บ้างเลย ชรอยจะมีภาระมาก งานมันรัดตัว จนหาช่องว่างออกมาเยี่ยมพ่อแม่ไม่ได้ แกคิดอย่างนี้สองคนตายายจึงปรึกษาตกลงกันเป็นอันดีแล้วว่า จะไปเยี่ยมลูกที่กรุงเทพ จึงค้นหาข้าวของซึ่งเป็นของพื้นบ้าน ปลาย่างปลาแห้งข้าวเมาเตาแตง ใส่ฉลอมแล้วก็ช่วยกันหอบหิ้วมา ใจก็ปิติว่าไอ้หนูมันคงจะดีใจ เพราะในฉลอมนี้ ล้วนเป็นของโปรดของมันเมื่อมันยังเล็กทั้งนั้น แต่พอมาถึงบ้านลูกชาย กลับตรงกันข้าม วันนั้นบังเอิญลูกชายเขากำลังมีงานสังสรรค์ เพื่อนฝูงชาวสังคมกันที่บ้าน สองตายายโผล่ไปกำลังงานพอดีพอดี ไอ้แขกเรือเต็มบ้านไปหมด เขาหน้าซีดเมื่อได้เห็นหน้าพ่อหน้าแม่อย่างกับผีหลอกอย่างนั้นแหละ เขาเลยรีบจัดแจงบุยบายให้คนใช้ นำไปพักให้หลับตาให้ลับตาแขก กลัวแขกเรือเขาจะอายแขกเรือ นั่นให้ไปที่ไหนรู้ไหม นั่นก็คือเรือนคนรับใช้ เมื่องานรื่นเริงสังสรรค์ตามวิสัยของคนสังคมเลิกระ ระอาเพลียแล้วเนี่ยเขาจึงได้ไปหาพ่อหาแม่ เขาไม่สนใจเลยว่าในฉลอมที่สองตายายช่วยกันหิ้วกระเร่อกระร่ามานะมันเป็นอะไร เขาปราศัยต้อนรับผู้ให้กำเนิดของเขา มาทำไม จะมาก็ไม่ส่งข่าวจะได้เลื่อนวันเวลาให้มาวันอื่นรู้หรือเปล่าแล้วเนี่ยพ่อแม่มาวันนี้ฉีกหน้าฉันยับหมดเลย ยายแก่กับตาแก่ กลับบ้านอย่างคนใจลอย ต่อมาเพื่อนบ้านได้ยินแต่เสียงยายแก่คนนี้ร้องกล่อมหลานว่า กาวาวเอ๋ย ไข่ให้แม่กาฟัก แม่กาหลงรักสำคัญว่าลูกในอุทร คาบข้าวมาเผื่อหาเหยื่อมาปอน ซ้ำๆซากๆจนเพื่อนบ้านคนหนึ่งอดรนทนไม่ได้เข้าไปถามว่า ทำไมต้องร้องเพลงกาวาวนี้ละยาย ฉันจะอบรมสั่งสอนมันไม่ให้มันเป็นเหมือนเจ้าลูกกาวาว ให้มันเป็นกาวาวแต่ลูกเถอะ หลานอย่าให้พลอยเป็นไปด้วยเลย ลูกกาวาว และลูกกาว่าวมันไม่ดียังไงจะยาย กาว่าวเจ้ามันยาเป็นสกุณารูปร่างสำอาง ไม่ทำรังกำบังกายถึงคราวไข่ก็คลุ้มครัง เที่ยวอุ้มท้องร้องครวญครางพอเหลือบเห็นรังของนางกา เข้าคุยไข่กาหน้าบัดสี วางไข่ตนแถนและโผทลารอนรำแผนแหลนลอยนภา เที่ยวเสาะหาคู่พิรม ไม่เอาใจใส่ลูกไข่ของตัว มุ่งแต่มัวหาคู่สู่สม เหมือนหญิงชายใจโสมมพวกเด่นสังคมน้ำใจสาม สงสารกาผู้โง่เขลาหลงฟักหลงเฝ้าอุปถัมภ์ ไข่กาวาวทุกเช้าค่ำพยายามจนออกเป็นตัว เดี๋ยวยายจะเหนื่อยผมจะพูดแทนยาย ว่าข้าวน้ำอยู่ไหน ใกล้ไกลหรือนั่น กาไม่พลันไปหาจนทั่ว นำมาเลี้ยงเจ้าลูกชั่ว สองเมียผัวต่างช่วยกัน แต่อนิจจาเจ้ากาว่าวผิดพงเผ่าหน้าขบขัน ขนมันจนกลายเป็นเพศพันธุ์ปีกหางนั้นพอครองตน แล้วเริ่มบินทิ้งถิ่นรังทำโอหังพองปีกขน กลับดูหมิ่นพ่อแม่ของตนว่ากามีขนดังดินหม้อทา ทั้งเสื่อมเสียเกียรติศักดิ์เที่ยวฉกลักทุกสิ่งสา ตัวเหม็นสาบเหลือระอามันเกลียดกาเริ่มบินไกล มันหยามเหยียดรังเกียจแม่กาที่กกฟักมันมาเมื่อครั้งเป็นไข่ นี่แหละ นิยายของคนลืมเกิดลืมพื้นเพลืมตัวมัน มันน่ากลัวและก็น่าเกลียดเพียงใดเชิญคิดเอาเองก็ได้คุณผู้ฟัง คนจำนวนไม่น้อยที่เสี่ยงโชคและไม่เคยถูกรางวัลเลย บางคนโชคดีถูกนับครั้งไม่ถ้วน บางคนก็ถูก นานๆถูกครั้งแต่ถูกรางวัลใหญ่ คนที่ถูกรางวัลส่วนมากไม่รู้มาก่อนไม่ได้เลือก แต่บางคนเลือกซื้อกลับไม่ถูก เป็นเรื่องน่าคิดว่าเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น ส่วนบางคนเป็นคนดีไม่มีคนเกลียดชัง แต่ถูกขโมยลักทรัพย์ทั้งที่คอยระวังเป็นอย่างดี บางคนไม่ต้องรักษาปล่อยปละละเลย แต่ไม่มีใครขโมย มีอะไรแต่ละอย่างเป็นสมบัติเป็นของตัวจริงๆบางคน พบหน้าเห็นหน้าเป็นครั้งแรกไม่เคยมีอะไรกันมาเลยบางราย พบกันนึกรักใครชอบพอกันทันที บางรายก็เกลียดกันทันทีทั้งที่หาสาเหตุไม่พบ สรุปว่าการมีโชคหรือไม่มีโชค มีโชคมากหรือโชคน้อย หรือการถูกลักขโมยของและ รักหรือเกลียดกันโดยไม่ทราบสาเหตุ ถ้าไม่ใช่กรรมเก่าแล้วจะเอาอะไรตัดสิน จงเชื่อเถิดว่ากรรมนั้นมันเป็นผู้บันดาล อยากดีก็จงทำแต่กรรมดี พระพุทธศาสนาท่านจึงสอนว่ากรรมจำแนกสัตว์ให้ต่างกัน ทำดีทำชั่วผลต่างกัน โชคหรือวาสนาของคน เนื่องมาจากกรรมที่ทำไว้แน่นอน เพลงเจ้านกกาวาวที่ว่านี่แหละ กาวาวเอ้ยไข่ไว้ให้แม่กาฟักแม่กาก็หลงรักคิดว่าลูกในอุทร คาบเอาข้าวมาเผื่อคาบเอาเหยื่อมาป้อนถนอมไว้ในรังนอน ซ่อนเหยื่อมาให้กิน ปีกเจ้ายังอ่อนคลอแคล ท้อแท้จะสอนบินแม่กาก็พาไปกินที่ปากน้ำพระคงคา ตีนเจ้าเหยียบสาหร่ายปากก็ไซหาปลากินกุ้งและกินกั้ง กินหอยกระพังและแมงดา กินแล้วก็โผมาจับที่ต้นว่าโพทอง ยังมีนายพรานเที่ยวเยี่ยมเยี่ยมมองมองยกเอาปืนขึ้นส่องจ้องเอาแม่กาดำ ตัวหนึ่งว่าจะต้มอีกตัวหนึ่งว่าจะยำ นกนางแม่กาดำจะกินนางแม่กาดำค่ำวันนี้ อุแม่นา คุณผู้ฟัง ที่ผมเอานิทานสั้นๆวันนี้มาเล่ากะว่าจะเล่าสองเรื่อง อีกเรื่องหนึ่งก็สั้นครับแต่เป็นชื่อเรื่องว่า พระที่ถูกมองข้ามครับ มีชนบทแห่งหนึ่งในประเทศจีน ตั้งอยู่เชิงเขา เป็นภูมิประเทศที่สงบอุดมสมบูรณ์ด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร มีลำธารใสไหลผ่านหมู่บ้าน ต้นไม้ทุกต้นใบสดเขียวขจี ในทุ่งนาสะพรั่งด้วยต้นข้าวที่ชูรวงเป็นสีทองตัดกับท้องฟ้าสีคราม มองไปทางไหนก็ชื่นฉ่ำเจริญตา ชาวชนบทส่วนใหญ่มีอาชีพออกไปทำไร่ทำนา ผู้อยู่เรือนก็ปั่นฝ้ายทอผ้าต่างก็มีความสุขมีฐานะมั่นคง เหนือขึ้นไปบนยอดเขามีกุฏิพระภิกษุ จำศีลภาวนา เชิงเขามีกระท่อมน้อยหลังหนึ่ง เป็นที่อยู่ของสองแม่ลูก แม่นั้นแม้อายุจะย่างเข้าสู่วัยชรา แต่นางยังแข็งแรงพอที่จะรับจ้างเขาทำงานเลี้ยงลูกได้ บุตรของนางเป็นเด็กรุ่นหนุ่มใหญ่ไม่เอาการเอางานดื้อด้าน ไม่เชื่อถ้อยฟังคำของมารดา ไม่สนใจในความเหนื่อยยากของแม่ที่ตรากตรำทำงานหนัก เอาแต่เที่ยวเตร่เล่นสนุก ถึงกระนั้นนางก็ยังรักเขาสุดสวาทขาดใจ คอยเอาอกเอาใจมิให้อนาทร ที่ผมเร่งนี่เพราะผมหันไปดูนาฬิกาเวลาเหลือไม่มากคุณผู้ฟัง วันหนึ่ง เขาแลเห็นเพื่อนกราบพระพุทธรูปก็นึกในใจว่าการที่เพื่อนเขามีฐานะดี คงเป็นเพราะมันกราบไหว้พระ เย็นวันนั้นเขาจึงขึ้นไปบนเขา เข้าไปนมัสการขอพระพุทธรูปจากพระภิกษุที่พำนักอยู่บนยอดเขา เพื่อเอาไปไหว้บูชาที่เรือนหวังจะได้มั่งคั่งเหมือนคนทั้งหลาย พระภิกษุได้ฟัง ก็กล่าวว่า ฟังก่อนเหม่ง เจ้าจะแก้จนด้วยการกราบไหว้พระนั้นไม่สำเร็จดอก ป่วยการเปล่า ในเมื่อที่เรือนของเจ้าก็มีพระอยู่แล้วจงเคารพบูชาท่านเถิดเจ้าจะจำเริญ เหม็งได้ฟังก็ฉงนอุทานว่าเอ๊ะที่บ้านของกระผมไม่เคยมีพระสักองค์นะ กระผมยากจนนักหนา จึงอยากได้ไปไว้บูชากับเขาบ้าง พระภิกษุยังคงยืนกรานว่ากลับไปเถิดเหม็ง พระเฝ้ารอเจ้าอยู่ที่บ้านแล้ว กลับถึงบ้านคืนนี้เมื่อเจ้าเคาะประตูท่านจะออกมาเปิดรับเจ้าอย่างรีบร้อน ผลีผลามที่จนใส่รองเท้ากลับข้าง เสื้อที่สวมก็กลับด้านนอกอยู่ด้านใน เหม็งได้ฟังดังนั้นก็สนเท่ยิ่งนักนมัสการพระภิกษุลากลับ รีบกลับฝ่าลมหนาวและก็ละอองน้ำค้างมาตลอดทาง กว่าจะถึงบ้านก็เปียกโชกไปทั้งตัว ทันทีที่เขาเคาะประตูกระท่อม ผู้ที่เปิดประตูกระท่อมมาต้อนรับเขาก็คือ มารดาของเขานั่นเอง เหม็งสังเกตเห็นนางสวมรองเท้ากลับข้าง เสื้อที่ใส่ก็กลับ พอเห็นลูกชายนางก็เอ่ยขึ้นว่า เหม็งลูกหายไปไหนมา แม่เป็นห่วงกลัวลูกจะไปเป็นอันตราย แม่ตั้งตาคอยตั้งแต่หัวค่ำจนดึกแม่ยังไม่ได้นอนเลย อ้าวนั่นลูกเปียกปอนไปหมดทั้งตัว ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเสีย และไปผิงไฟที่หน้าเตา เจ้าหิวไหมลูกแม่จะไปเอาข้าวมาให้กิน กระแสเสียงที่นางหลั่งออกมานั้นนุ่มนวลนัก เปี่ยมด้วยความรักความห่วงใยความเมตตาปราณีที่บริสุทธิ์ใจ เขาหวนระลึกถึงคำพระภิกษุบนยอดเขาหน้าเกิด ก็ประจักษ์แจ่มแจ้งในบัดนั้นเองว่า พระที่อยู่ใกล้ตัวมาแต่อ้อนแต่ออกแต่เขาเองละเลยไม่เคยเอาใจใส่ แม่เท่านั้น ที่จะเสียสละให้ลูกได้ทั้งชีวิตและเลือดเนื้อ มุ่งหวังแต่จะให้ลูกมีความสุขความเจริญ แม่เป็นผู้มีแต่ให้ ไม่หวังสิ่งตอบแทน ตัวเรานี่สิมีแต่จะเอาท่าเดียว นับแต่นั้นมา เขาใช้ชีวิตอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆอันเงียบสงบร่มเย็น และบำเพ็ญตนอยู่ในโอวาท เทิดทูนเคารพบูชามารดาของเขาเหนือสิ่งอื่นใดในโลก